ทอมมี่เป็นนาวิกโยธินไม่ได้กลับบ้านมาเจอพ่อตั้ง 14 ปีแล้ว แต่ที่ทอมมี่กลับมาเนี่ยไม่ได้คิดถึงหรือห่วงใยอะไรนะ แต่กลับมาเพื่อกระแนะกระแหนถึงชีวิตบัดซบของเขา ที่สมัยก่อนพ่อเป็นแค่ไอ้ขี้เมาแล้วซ้อมแม่บ่อยๆ จนทำให้แม่กับเขาเนี่ยต้องหนีออกจากบ้านไปเมื่อตอนเด็กๆ ตอนนี้แม่ของทอมมี่ป่วยตายไปแล้วด้วยความทรมาน นอกจากที่ทอมมี่จะไม่ได้เจอพ่อแล้ว ทอมมี่ก็ยังไม่ได้เจอแบรนเดนพี่ชายตั้งแต่ตอนนั้นเหมือนกัน ปัจจุบันแบรนเดนมีครอบครัวที่ดีแล้วก็เป็นครูสอนฟิสิกส์อยู่ที่อีกเมืองหนึ่ง
You have the bat, which needs
Acceleration.
acceleration.
แล้วทอมมี่ก็แวะไปที่โรงยิมที่เขาเคยซ้อมสมัยเด็กๆ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว ตอนนั้นวงการมวย MMA กำลังจะมีการจัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ชื่อสปาร์ตา มีเงินรางวัลสูงถึง 5 ล้านดอลลาร์ ตอนหนึ่งที่ทอมมี่กำลังซ้อมมวยเนี่ย บนเวทีมีนักชก MMA ของยิมนี้เนี่ยกำลังซ้อมอยู่เหมือนกัน ซึ่งไอเนี่ยมันน็อกคู่ซ้อมไปหลายคนแล้ว เจ้าของค่ายก็เลยให้คนไปตามคู่ซ้อมมาใหม่ เขาจะให้ค่าจ้าง 200 ดอลลาร์ พอทอมมี่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยขออาสาเป็นคู่ซ้อมให้เอง หลังจากขึ้นเวทีเนี่ย ทอมมี่อัดไอ้นั่นเละเป็นโจ๊ก น็อกคาเวที แล้วก็เดินไปทวงเงิน 200 ดอลลาร์แบบเท่ๆ ตอนนั้นน่ะก็มีคนอัดคลิปไว้ด้วย ตัดภาพมาที่แบรนเดน ตอนนี้เขามีปัญหาด้านการเงินอย่างแรง ลูกสาวก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ ทำให้เบรนเดนกับแฟนเนี่ยต้องทำงานพิเศษเพิ่ม และตอนนี้ก็มารู้อีกว่าอีก 2-3 เดือนน่ะบ้านกำลังจะถูกยึด เจ้าของค่ายตามหาทอมมี่ตามที่อยู่ที่เขาสมัครไว้ สรุปว่าไอ้แมดด็อกคนที่ทอมมี่น็อกได้วันนี้ดีกรีไม่ธรรมดาเลย เป็นถึงมือหนึ่งของโลกรุ่นมิดเดิลเวท ภาพตัดมาที่แบรนเดน คืนนั้นเขากำลังจะไปสมัครเป็นการ์ดที่ผับ แต่ดันมีเวทีมวย MMA เดินสาย เขาก็เลยแอบเมียขึ้นไปชกเพราะเงินมันดีกว่า แต่ก็ต้องมาทะเลาะกันเพราะนี่ถือเป็นข้อตกลงว่าแบรนเดนจะต้องเลิกชกมวยหลังจากมีลูก อดีตแบรนเดนเคยเจ็บหนักจนต้องเรียกรถพยาบาล ซึ่งเมียเขาไม่สามารถทนดูได้ แล้วเรื่องที่เขาขึ้นชก MMA เมื่อคืนก็ดังไปถึงโรงเรียนเฉยเลย จนแบรนเดนถึงกับโดนลงโทษพักงานสอน1เทอมซวยไปกันใหญ่
We can't have this.
ถึงตอนที่ทอมมี่ตัดสินใจจะลงแข่งสปาร์ต้าเนี่ยเขาเกลียดพ่อมาก แต่ก็ต้องมาคุยกับพ่อเพื่อให้พ่อเนี่ยเป็นโค้ชให้ คือพ่อของทอมมี่เนี่ยนอกจากจะเป็นขี้เมาแล้ว เขาก็ยังเป็นโค้ชสอนมวยปล้ำให้ทอมมี่ตั้งแต่ 5 ขวบ จนทอมมี่เคยเป็นแชมป์มวยปล้ำรุ่นเด็กถึง 6 สมัย ตัวเบรนเดนพี่ชายเนี่ยก็โกรธพ่อเหมือนกัน แต่สาเหตุก็คือพ่อเนี่ยฝึกทอมมี่โดยไม่สนใจเขา แต่เบรนเดนเองเนี่ยก็เป็นนักชก MMA มาก่อนที่จะมาเป็นครู คือบ้านนี้ทั้งบ้านเนี่ยเป็นนักสู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เมื่อเบรนเดนถูกพักงานเนี่ยเขาก็เลยไม่มีตัวเลือกมากนัก เขาเลยตกลงกับแฟนว่าจะต้องตระเวนชก MMA เพื่อหาเงิน เขาก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าที่เป็นโค้ชและตอนนี้ก็เป็นเจ้าของยิมด้วย ทั้งทอมมี่และเบรนเดนเนี่ยต่างคนต่างฝึกร่างกายอย่างหนัก ฝั่งทอมมี่ได้เจ้าของยิมส่งชื่อเข้าสมัครสปาร์ต้าให้ได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่ของทัวร์นาเมนต์ก็คือจะมีนักชกรัสเซียชื่อโคบ้ามาแข่งงานนี้ด้วย โคบ้าเป็นนักชก MMA สุดโหดของรัสเซีย และก็เป็นอดีตเจ้าของเหรียญทองมวยปล้ำโอลิมปิกมาก่อน เอาง่ายๆการที่มีชื่อโคบ้ามาแข่งรายการเนี้ย งั้นมึงก็เอาแชมป์ไปเลย แบรนเดนเองก็เดินสายชกไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งโอกาสก็มาถึง นักชกตัวเต็งของยิมเนี่ยบาดเจ็บขณะซ้อมทำให้มีโควต้าว่าง เขาก็เลยอ้อนวอนขอโอกาสจากโค้ชให้ส่งชื่อเขาไปชกแทน แต่แล้วก็มาลงเอยด้วยการทะเลาะกับเมีย และเมียก็ยื่นคำขาดว่าจะไม่ไปดูเขาขึ้นชกเด็ดขาด วันเริ่มทัวร์นาเมนต์มาถึงเบรนเดนได้เจอกับทอมมี่ครั้งแรก ปกติแล้วผู้จัดพยายามหาข้อมูลของนักสู้ทุกคน แต่ทอมมี่เป็นคนเดียวแทบไม่มีใครรู้จักข้อมูลส่วนตัวเขาเลย มีสิ่งเดียวที่ทำให้คนรู้จักเขาก็คือคลิปไวรัลที่ทอมมี่น็อกแมดด็อกได้ ที่ดังไปถึงกองทัพในต่างประเทศ แล้วก็มีทหารคนหนึ่งเนี่ยจำทอมมี่ได้ ทอมมี่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยการกระชากประตูรถถังที่จมอยู่ในน้ำออกได้เฉยเลย ทอมมี่ไม่ได้เกลียดแค่พ่อ แต่ก็ยังโกรธแบรนเดนด้วย เพราะตอนนั้นเนี่ยพวกเขาต้องหนีออกจากบ้านไปพร้อมกัน แต่แบรนเดนเลือกที่จะหนีออกจากบ้านไปอยู่กับแฟน แล้วทิ้งให้ทอมมี่กับแม่หนีไปตามลำพัง ซึ่งแบรนเดนเองก็บอกว่าตอนนั้นเขาอายุ 16 เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไง และเขาก็รักแฟนมาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นแม่กำลังป่วยหนัก ในใจทอมมี่มีแต่ความโกรธแค้น ตัดมาที่โรงเรียน เด็กๆพยายามขอครูใหญ่ใช้ห้องประชุมเพื่อเชียร์ครูแบรนเดนแข่งสปาร์ตา แต่ครูใหญ่ก็ไม่อนุญาต รายการนี้มีนักสู้ทั้งหมด 16 คน ทอมมี่ได้ขึ้นชกเป็นคู่แรก ผู้บรรยายก็เล่าว่าคลิปไวรัลที่เขาน็อกแมดด็อกได้เนี่ยเป็นอย่างเดียวที่ทำให้เขาขึ้นชกในรายการนี้ได้ เขาไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีเพลงเปิดตัว ส่วนข้อมูลส่วนตัวและสถิติการชกต่างๆเนี่ยก็หาข้อมูลไม่ได้เลย แถมทอมมี่เองก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์ ไม่ถ่ายรูป ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ทำให้ทอมมี่เนี่ยเป็นที่สนใจของกองเชียร์มาก ถึงเวลาทอมมี่ขึ้นชก เริ่มยกแค่ไม่กี่วินาที ทอมมี่ก็ซัดหมัดซ้ายตูมเดียวน็อกคู่ต่อสู้ได้เลย จากนั้นก็เดินลงเวทีแบบไม่สนใจแดดอะไรทั้งนั้น เบรนเดนเป็นนักสู้สไตล์การใช้เทคนิค ยกแรกเนี่ยเขาเกือบจะถูกน็อกอยู่แล้ว แต่ระฆังก็ช่วยไว้ ยกต่อมาเขาก็ฮึดเอาชนะด้วยการจับล็อก แต่กว่าจะผ่านรอบแรกไปได้ก็หืดขึ้นคอ รอบ 8 คนเบรนเดนมั่นใจมากขึ้น เอาชนะคู่แข่งด้วยท่าจับล็อกตั้งแต่ยกแรก ด้านทอมมี่ก็น็อกคู่แข่งสบายๆตั้งแต่ยกแรกเหมือนกัน ช่วงพักของการแข่ง พ่อตามลงมาคุยกับทอมมี่จนรู้ว่าเขาหนีทหารมา แต่เขาไม่บอกสาเหตุ แถมไล่พ่อเหมือนกับหมูกับหมา จนพ่อกลับไปกินเหล้าเหมือนเดิมหลังจากที่เลิกเหล้ามาได้ตั้ง 3 ปี รอบ 4 คนสุดท้าย ทอมมี่กลับมาสู้คนเดียวโดยไม่มีโค้ช เพราะพ่อเมาน็อกอยู่ที่โรงแรม แมดด็อกที่รอเวลาแก้แค้นมานานเนี่ยก็ได้เจอกับทอมมี่สมใจสักที ผู้บรรยายบอกว่าแมดด็อกเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าจะล้มทอมมี่ให้ได้ในหมัดเดียว เริ่มต้นแมดด็อกก็โดนทอมมี่จับกดแล้วรัวหมัดใส่ไม่หยุดจนสลบคามือ โคตรโหด ไม่รู้ทอมมี่ไปแค้นอะไรมา หลังน็อกได้ทอมมี่ก็เดินหนีออกไปเลยเหมือนเดิม ฝั่งเบรนเดนที่ดูจะเป็นคนอ่อนที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ก็หลุดมาถึงรอบรองชนะเลิศได้ ก็ต้องมาเจอศึกหนักมาก คราวนี้เขาต้องเจอกับโคบ้า นักชกสุดโหดของรัสเซีย ทางฝั่งเด็กๆกับครูใหญ่เนี่ยก็ออกมาเชียร์แบรนเดนที่ลานฉายหนังกลางแปลง พอถึงตอนนี้เนี่ยแฟนของแบรนเดนก็เปลี่ยนใจเข้ามาเชียร์เขาที่ข้างสนาม ไม่ผิดคาด เริ่มยกแรกเบรนเดนโดนโคบ้ากระหน่ำใส่ แต่ก็อึดจนรอดยกแรกมาได้ ยก 2 ก็ไม่ต่างกัน เบรนเดนโดนจับทุ่มไป2ทีแล้วก็โดนรัวหมัดใส่ แต่ละครั้งก็มาช่วยชีวิตไว้อีกครั้ง ช่วงพักยกโค้ชก็มาพูดปลุกใจเบรนเดนว่าถ้าเขาไม่น็อกโคบ้าเนี่ยเขาจะแพ้ และถ้าเขาแพ้เนี่ยบ้านก็จะถูกยึด เบรนเดนเริ่มสู้กลับ จังหวะหนึ่งโคบ้าจับเบรนเดนล็อกคอ จนทุกคนนึกว่าเบรนเดนเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้ว จู่ๆเบรนเดนก็หาเหลี่ยมจับโคบ้าทุ่มได้ทั้งๆที่โดนล็อกคออยู่ จากนั้นเบรนเดนก็เริ่มจับโคบ้าล็อกได้บ้าง จนในที่สุดเบรนเดนชนะโคบ้าด้วยท่าจับล็อกเข่า ทั้งคนดูและผู้บรรยายเนี่ยถึงกับตะลึง ผู้บรรยายถึงกับบอกว่าคนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นครูฟิสิกส์ได้สร้างปาฏิหาริย์แล้ว จากนั้นหนังก็ตัดมาที่ภาพข่าวมี 2 เรื่องใหญ่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่จบรอบชิงชนะเลิศเนี่ยทอมมี่จะถูกสารวัตรทหารคุมตัวเรื่องหนีทหาร สาเหตุก็มาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐเนี่ยทิ้งบอมผิดทำให้เพื่อนรักของเขาแล้วก็ทหารคนอื่นๆตายหมด มีเขารอดมาได้แค่คนเดียว แล้วการที่มาแข่งสปาร์ตาเนี่ยก็เพื่อต้องการเงินรางวัลทั้งหมด 5 ล้านดอลลาร์ไปให้กับครอบครัวเพื่อนรักของเขา ส่วนอีกข่าวหนึ่งคือทางผู้จัดรู้แล้วว่าคู่ชิงชนะเลิศระหว่างแบรนเดนกับทอมมี่เนี่ยทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน รอบชิงชนะเลิศ 2 ยกแรกทอมมี่รัวหมัดใส่แบรนเดนไม่หยุด น่าจะเป็นเพราะความโกรธที่สะสมมานานที่เขาคิดว่าพี่ชายทิ้งเขากับแม่แล้วไปมีความสุขกับชีวิตส่วนตัว หลังจากยกที่ 3 ผ่านมาได้สักพักหนึ่งจังหวะหนึ่งแบรนเดนจับทอมมี่ล็อกได้ แต่ทอมมี่ไม่ยอมหยุดจนแบรนเดนพลาดไปหักไหล่ทอมมี่ แบรนเดนตกใจมากแต่ทอมมี่ก็ยังสู้ต่อไม่ยอมแพ้ ส่วนพ่อของทั้งคู่เนี่ยก็ตามมาเห็นลูกๆสู้กัน เบรนเดนเองไม่อยากสู้กับทอมมี่แล้ว แต่ทอมมี่น่าจะต้องการระบายความแค้นที่เก็บอยู่ออกมาให้หมด เบรนเดนเองก็เลยต้องจำใจสู้ จังหวะสุดท้ายเบรนเดนจับทอมมี่ล็อกได้ แล้วก็บอกทอมมี่ว่าเขาขอโทษ แล้วก็บอกต่อว่าเขายังคงรักทอมมี่มาก เขาอยากให้ทอมมี่ยอมแพ้ซะ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว ในที่สุดแบรนเดนก็เป็นแชมป์สปาร์ตา แต่ไม่ทันได้มีการรับรางวัลอะไรทั้งนั้น แบรนเดนก็ประคองทอมมี่ที่ไหล่หักเดินลงจากเวทีและออกจากสนามไปด้วยกัน แล้วหนังก็จบลง ทิ้งให้คุณดูคิดต่อเองว่าความสัมพันธ์ของพ่อลูกทั้ง 3 คนนี้จะเป็นยังไงต่อไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ